กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์ 8 โกดนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ EP ก่อนหน้านู้นนะครับผมได้พาพี่ๆเพื่อนนะครับมาสำรวจกุฏิกรรมฐานท้ายวัดนะครับผมซึ่งเป็นกุฏิปิดตายที่ไม่มีพระภิกษุเนี่ยมาจำพรรษา อยู่นานหลายปีแล้วนะครับ และวันนั้นที่เราได้มาสำรวจกันเนี่ยนะครับเราได้พบกับเรื่องราวแปลกๆมีเสียงปริศนา มีเสียงนู่นเสียงนี่เนี่ยทำให้แบบเฮ้ย รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหลอนน่ากลัวนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มาตามสัญญานะครับ จะมาผูกเปนะครับแต่จะไม่นอนถึงเช้านะครับพี่เพื่อนแต่ผมจะอยู่ที่กุฏินี้จนดึกนะครับสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้นะครับพี่เพื่อนดูซิว่าถ้าเรามาผูกเปอยู่เงียบๆเนี่ยนะครับเราจะเจอกับเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกประหลาดไหมนะครับเพราะว่ากุฏิแห่งนี้เนี่ยพระภิกษุที่ท่านมาเคยจำพรรษาอยู่นะครับพี่เพื่อนได้พบเจอเรื่องราวประหลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีเสียงเดินรอบกุฏินะครับมีเสียงเดินขึ้นกุฏินะครับแต่ว่าไม่พอเวลาออกมาดูเนี่ยไม่พบ กับใครนะครับพบแต่ความว่างเปล่านะครับพี่เพื่อนนะหนักสุดเลยคือมีพระภิกษุปริศนาเนี่ยเดินขึ้นมาบนกุฏินะครับไม่ทราบว่ามาจากไหนและไม่ใช่พระภิกษุในวัดด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยพี่เพื่อนครับเราก็จะมาผูกเปเพื่อที่จะพิสูจน์ความร้อนกันในค่ำคืนนี้นะครับพี่เพื่อนนะโอเคครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาต มาทำความสะอาดนะครับผมก็คือวันเนี้ย เรามาถ่ายทำแล้วเราก็ถือโอกาสทำบุญไปด้วยเลยนะครับปรับภูมิทัศน์ถากหญ้ากวาดใบไม้ทำความสะอาดกุฏิให้เลยให้ในตัวด้วยนะครับพี่เพื่อนนะโอเคครับผมไป พี่ๆเพื่อนๆครับเมื่อกี้ ขณะที่กำลังทำความสะอาดนะครับได้นิดนึงนะ ฝนตกครับพี่ๆเพื่อน <laughs> โอ้โหทำไม่เสร็จเลยนะครับแต่ได้ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาทำให้นะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวนั่งพักนะครับรอเวลามืดนะครับพี่ๆเพื่อนนะ โอเคครับผม ก็นะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตผูกเปก่อนนะครับพี่เพื่อน คืนนี้แหละผมจะ สังเกตการอยู่บริเวณด้านล่างนะครับพี่เพื่อน โหตอนนี้ฝนตกครับพี่ๆเพื่อนๆโอ้โหแบบแต่อากาศก็เย็นขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ บรรยากาศวังเวงนะครับวังเวงมากๆนะเสียงจักจั่นเสียง สัตว์แมลงกลางคืนเริ่มร้องแล้วนะครับผม บริเวณรอบๆนะครับพี่เพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่เพื่อนๆแต่ยังไม่ขึ้นไปนะ รอมืดๆรอสัก2 ทุ่มนะครับ ค่อยขึ้นไปนะครับพี่เพื่อนๆ เอาจริงๆนะ อยากจะนั่งสังเกตการณ์นะครับเผื่อ เจอแบบ อะไรแปลกๆเหมือนคืนแรกครั้งแรกที่มานะครับพี่เพื่อนๆนะ แต่เอาตรงๆนะพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บเนี่ย ก็ ไม่มั่นใจ นะครับพูดแบบไม่อายเลยว่าจะอยู่ได้ ถึงดึกหรือเปล่านะครับพี่ๆเพื่อนๆนะเอาเท่าที่อยู่ไหวนะครับเพราะว่าความรู้สึกของที่นี่มันไม่เหมือนไปป่าช้านะครับพี่เพื่อนๆนะไปป่าช้านี่มันแบบมันชิวๆอะนะครับแต่ที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าเหมือนแบบ หลอนนะครับพี่เพื่อนๆนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนมืดนะครับพี่เพื่อนๆนะ พี่ๆเพื่อนๆครับ นั่งไม่เป็นสุขเลยนะตอนนี้ 1 ทุ่ม 40 นาทีแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆวังเวงมากๆนะครับ เฮ้ย นะครับผม เมื่อกี้นอนเปอยู่นะรู้สึกเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างบนนะแต่ว่า หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไม่ทันนะครับพี่ๆเพื่อน โอ้ย ระแวงไปหมดเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอนั่งไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวอัปเดตเวลาเป็นระยะระยะนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรไม่ปกตินะครับเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ให้ทราบเรื่อยๆนะครับพี่เพื่อนๆนะครับ พี่ๆเพื่อนครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วนะ โอ้โหไม่มีลมพัดเลยพี่ๆเพื่อน บรรยากาศ สุดๆนะครับแต่ได้ยินเสียงพระอาจารย์ท่านทำวัดแว่วๆมานะครับเพราะว่าเสียงจะไม่ค่อยดังมากเพราะว่าอันนี้มันอยู่ท้ายวัดนะครับพี่เพื่อน เฮ้ย โอ้โหสุดยอดเลยครับบรรยากาศณเวลานี้นะครับ สงบ วังเวงนะครับพี่ๆเพื่อน ไม่รู้ว่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยฟ้าร้อง เสียงดังจากห้องน้ำอีกแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยหลอนวะ เฮ้ย มีใครอยู่ปะวะ เฮ้ยมันดังได้ยังไงอะ งง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ลมพัดปะวะ เมื่อกี้ผมเปิดไว้มันปิดเองอะ โอ้โห เฮ้ย กูจะอยู่ถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มไหมวะเนี่ยนี่ยังไม่เท่าไหร่เลยนะพี่ๆเพื่อน หนักเลย เฮ้ย ไป โคตรวังเวงเลย เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวรอ นั่งสักพักหนึ่งก่อนนะครับพี่เพื่อน ใจหายใจคว่ำหมดเลยตอนนี้นะครับ พี่เพื่อนครับ ไม่กล้าหันมองทางห้องน้ำเลย เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้ประตูมันปิดอยู่อย่างนั้นตลอดนะแล้วมัน จะดังได้ยังไงคืองงอ่ะ พอผมเปิดประตูแล้วก็เดินเข้าไปอยู่ดีประตูมันปิดใส่ลมก็ไม่มี สุดยอดเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครวะ เสียงเหมือนเฮ้ย โอ้ย ใครวะ เหมือนเสียงมีคนเดินอยู่ตรงข้างบนน่ะ โหลอกคาบงูครับพี่เพื่อน ยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ย โคตรหลอนเลยวะ เฮ้ย โอ้โห ประตูล็อกนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ประตูล็อกนะครับ โอ้โห ไม่มีใครอยู่ข้างใน เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ ไม่มีใครนะครับโหฝุ่นหนาเตอะเลยอะ เฮ้ย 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 พี่ๆเพื่อนๆครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนเดิน อยู่ข้างบน ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้ากล้องหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเข้านะครับ แต่พอเดินขึ้นมา ไม่มีอะไรเลย ประตูก็ล็อก แล้วดูนะครับ ลอกคราบงูเหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย เสียงดังจากข้างในอ่ะใช่ไหม แต่ไม่มีใครอยู่นะครับ แต่มีเสียงข้างใน วังเวงมากๆวังเวงมากๆพี่ๆเพื่อน บริเวณรอบๆโคตรร้อนเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราลงไปตั้งหลักข้างล่างกันดีกว่าพี่ๆเพื่อน โอ้ย ไป พี่ๆเพื่อนๆครับ โอ้ย วังเวงมากตอนนี้ แต่ยังดีนะครับมีเสียงทำวัดแว่วๆมานะพี่ๆเพื่อนนะ ลมไม่มี เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ พี่เพื่อน เสียงมันดังมาจากข้างบนนะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เสียงอะไรอะ ตอนนี้นะครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน พระที่นี่นะครับท่านจะทำวัด2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะอยู่ถึง4 ทุ่มหรือเปล่านะเมื่อกี้เหมือนมีเสียงผมไม่แน่ใจว่าท่านพูดว่าอะไรเสียงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี่นะครับ หายใจไม่ทั่วท้องเลย โอ้ยไม่กล้าขึ้นไปครับตอนนี้ เดี๋ยวขอนั่งก่อน พี่ๆเพื่อนๆครับ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นมา นั่งอยู่บริเวณด้านบนนะครับอยากจะรู้ว่า นั่งอยู่เนี่ยถ้าเกิดมีเสียงข้างในเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศวังเวงมากๆนะครับพี่ๆเพื่อน โอ้โห สุดยอดไปเลย นะครับ เสียงอะไรวะ มีเสียงเหมือนอะไรลากอยู่ข้างใน หรืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ข้างล่าง ข้างล่าง เฮ้ย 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 เฮ้ยข้างบนเสียงข้างบนอีกแล้ว ล่างกับบนเสียงในห้อง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เก้าอี้โดนลากไปนู่นพี่ๆเพื่อนๆ เฮ้ย เมื่อกี้เก้าอี้อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมอ่ะ โอ้ยพี่ๆเพื่อนครับ ถ้าผมอยู่ไม่ไหว อย่าว่าผมนะ วังเวงมากพี่ๆเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย บริเวณรอบๆ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่ใช่ไหม ตอนนี้เริ่มหายใจ ไม่ทั่วท้องคอเริ่มแห้งแล้วพี่ๆเพื่อน คิดว่า ท่านคงไม่ต้อนรับเราแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวก่อนขอตัดสินใจก่อนจะอยู่หรือจะไปจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ นะครับ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ พี่ๆเพื่อนๆครับ อย่าว่าผมนะ ผมคิดว่าท่านไม่ต้อนรับเราแล้ว ขออนุญาต เก็บเปรอได้ไหมแต่จะยังนั่งอยู่ ใน เสียงจากข้างบน พี่ๆเพื่อนๆครับ ผมว่าขนลุกมากเลยตอนนี้นะ โคตรหลอนเลยพี่ๆเพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม แล้วจะอยู่ไหม คิดว่าจะอยู่ไหม หนัก จัดหนัก พี่ๆเพื่อนๆครับ ไม่ไหว บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผม ยังไงก็ขออนุญาตออกก่อนแล้วกัน ว่าจะอยู่ถึงเที่ยงคืน 5 ทุ่มเที่ยงคืน อยู่ไม่ไหวจริงๆครับ หลอนหนักมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆ โอเค ก็ EP นี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ มันไม่ไหวนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไปจะเป็นที่ไหนรอติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่เพื่อนๆนะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ